สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบปะกับช่องน้องเอพารวย ฝากกดติดตามช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ วันนี้จะมาสรุปเลขเด็ดที่น่าลงทุนนะคะ แล้วก็ชนหลายสำนักนะคะ มาที่เลขปู่สี่หกนะคะ เน้นล่างนะคะอ่าแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก อันนี้นะคะปูฝากบอกว่าอยากให้เล่นทั้งหกชุดเลยนะคะ เพราะว่าเลขก็ไม่ได้กลับนะคะ อ่าเข้ามาแล้วหลายงวดนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ งวดนี้อ่าปูก็เลยอยากให้เล่นหกชุดอ่าเพื่อเป็นของขวัญอ่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แอดก็เลยเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านสนับสนุนรัฐบาลนะคะ แล้วก็มาต่อเลขอ่า เขาซื้อตัวละแสนสองแสนนะคะ มีสี่สอง ห้าสอง สองหนึ่งสองสี่สองห้าหนึ่งสองตัวกั้นนะคะสองสอง อันเน้นหนักนะคะหนึ่งสองกับสองหนึ่งนะคะ อันนี้แอดมินก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้น ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่าสนับสนุนรัฐบาลนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ ซื้อตามกำลังที่มีนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขอ่ายายน้อยนะคะ ก็เข้ามาแล้ว สิบเอ็ด งวดนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นงวดที่ สิบสอง นะคะ มี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สองห้า สามศูนย์ อันนี้นะคะเล่นบนล่างนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้น แล้วก็มาต่อเลขรถที่พระราชินีทรงขับให้รัชกาลที่สิบประทับนั่งนะคะ ทะเบียน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แอดจับคู่ให้ เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเจ็ดแปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองจับคู่ดูนะคะ อาจจะจับ ได้สามตัวตรงๆก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ มีเงินกลับบ้านปีใหม่นะคะ